เรียบร้อยมั้งท่านผู้ชม โดนไหมโดนไหมโดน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 วิ่ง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  เรียบร้อยโอ้ ยโดนมั้งเรียบร้อยท่านผู้ชมอย่างนี้เรียบร้อยเดี๋ยวโอ้ยดึงติด อุ้ยโดนไหมโดนไหม ไหมไหม ปลาตะเพียนท่านผู้ชมโดนไหม โดนไหม อุ้ยโดนท่านผู้ชมโดนดูอุ้ยฟุกเฉยนู่น อุ้ยปลาตะเพียนนู่นนู่น อะไรอะปลาอะไรปลาตะเพียน
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ตอนช่วงประมาณ7 โมงครับผมวันนี้ก็มานี่กันฮะมาหายิงปลาท่านผู้ชม วันนี้อัปเกรดปืนใหม่หมดเลยเปลี่ยนสาย PE ผมเนี่ย แถวสนามชัยหาสาย PE ได้แค่100 ปอนด์เลยครับผมเนี่ยก็เลยเอาเปลี่ยนลอง100 ปอนด์ดูก่อน เดี๋ยวจะเอา150 ปอนด์มาเปลี่ยนใหม่ฮะลืมไปกันก็200 ปอนด์เลยโอ้ แก้ปัญหาตรงที่ว่า <laughs> ติดโดนแล้วขาดนะฮะแล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ครับผมยางผมมองดูว่ามันไม่ค่อยแรงก็เปลี่ยนยางใหม่ ยางเส้นใหญ่กว่าเดิมนะฮะแล้วก็เปลี่ยนลูกดอกพร้อมเลยครับผมไม้ก็จะเป็นไม้ริมคลองผมคลองท่าลาดนะเราจะมาหวดปลาแรดกันอีกนะครับผม <laughs> ผมว่าปลาแรดยังมีเยอะนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราดูหมายด้วยกันนะผมเดี๋ยวผมพาเข้าหมายนะครับผมไปฮะ
นี่ครับผมทางเข้าหมาย สุดยอดครับผม อย่างชันนะฮะ นี่ครับผม มองดูว่าตรงเนี้ยน่าจะโอเคอยู่นะเนี่ยเมื่อวานนี้ผมลองมาสำรวจหมายนะฮะ นี่ โคตรชันนะ ทั้งชันทั้งสูง วานนี้กิ้งร่วงไปนู่น <laughs> ชันจัดชันจัด ท่านผู้ชม ลอยอยู่นั่นตัวนึง โอ้ยเห็นเลยเมื่อกี้ตัวเบลอเลย โผล่หัวมาเลยท่านผู้ชม ปลาแรดตัวเบลอเลย เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไรท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปตรงนู้นนะตรงนู้นตรงนู้น โอ้ย จะเห็นไหมเนี่ย นู่น ตัวประมาณ2 โลท่านผู้ชม เห็นเลยเห็นเลย อุ้ยโดนมั่งเรียบร้อยท่านผู้ชมอย่างนี้เรียบร้อยเดี๋ยวโอ้ยดึงติดโอ้ยเรียบร้อย ไอ้ตัวนี้ไม่โตท่านผู้ชมโอ้ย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  โอ้ย ไม่ไอ้ตัวใหญ่ไม่รู้หายไปทางไหนท่านผู้ชมไอ้ตัวใหญ่นี่อันนี้ตัวไม่โตอันนี้ เอาก่อนเลย โอ้ย เกือบ ติดหลังท่านผู้ชม โอ้ยตัว2 โลมาเช้าไปทางไหน เฮ้ยเดี๋ยวพัน นี่ เอา แม่ เอาก่อนท่านผู้ชม ฮึบ นี่ ฮึบ ไป ดูสิ ตรงไหน โอ้โห นี่ฮะ โอ้โห ไปเข้านี่เลยท่านผู้ชม นี่ โอ้ ตัวไม่ค่อยโตนะในวันนี้ตัวประมาณโลเดียวท่านผู้ชม โลเดียวเอาก่อน โอ้ เปลี่ยนใหม่ครับผมเนี่ยสาย PE เปลี่ยนใหม่ แล้วก็เนี่ยฮะยางก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่ แต่ไอตัวเมื่อเช้าเนี่ยใหญ่นี่ฮะอยู่ตรงเนี้ย ตัวประมาณ2 โลเลยฮะ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปทางนู้นเดี๋ยวไปนั่งรอทางนู้นอีกที่นึง ผมว่ามันไม่ได้มีแค่นี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะย้ายที่ไปทางนู้นผมว่าตรงนี้ จะบอกว่าน้ำตื้นมันก็ไม่ได้ตื้นนะ ตรงนี้เดี๋ยวเผื่อไม้มันแตกเดี๋ยวย้ายไปนู้นอีกหน่อยนึงท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะเจอเดี๋ยวผมว่าต้องเจอไอ้ตัวใหญ่โอ้เมื่อเช้านี้ตัวประมาณ2 โล2 โล 3 โลนะเห็น ลงมามันไม่ยอมโผล่ให้เห็นเลยท่านผู้ชมเอาโอเคไป ท่านผู้ชม ผมไปเจอปลาอะไรไม่รู้ มันมากินในนี่อยู่ฮะ ไปยืนดู มันกินนี่อยู่ไอ้อะไรอะ ใบกล้วยอะ ใบปลาตะเพียนกับปลาเนี่ยนะเดี๋ยว ยังอยู่ไหม ดูนะ ชายไม้ชายไม้ อยู่ยังอยู่ไหม นี่อยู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 ่ เดี๋ยว ลงล่างดีกว่าไหม มันค่อนข้างไกลนะตรงนี้20 เมตรเลยเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยไอ้สัตว์เฮ้ย โอ้ยโดนไหมโดนไหม โดนไหมโดนไหม ปลาตะเพียนท่านผู้ชม โดนไหม โดนไหม โอ้ยโดนท่านผู้ชมโดนดูโอ้ยฟุกเฉยนู่นโอ้ยปลาตะเพียนนู่นนู่น อะไรอะปลาอะไรปลาตะเพียนเปล่า โอ้ยเป็นโลเป็นโล เป็นโลอยู่เป็นโลอยู่ โอ้ โคตรโคตรฟุก ไม่ฟุกครับผมเนี่ยฮะวันจะหมานวันจะหมาน เอา ว่า แล้วว่าแล้ว นั่นไงไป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  ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว โห นู่น เป็นไงเป็นไงเป็นไง เสร็จไหม โอ้โห นี่ระยะ20 เมตรนะเนี่ยท่านผู้ชมฮึบฮึบ ฮึบ ได้หมดเนี่ย นี่ โอ้ยหน่อยเดียวหน่อยเดียวโอ้ยไม่หน่อยหรอกอย่างนี้หลุดยาก โอ้ เอาไหนไหน เอาไป โอ้ โอ้ เดี๋ยวขาดแล้วยุ่งเลย ไปอย่างนี้เรียบร้อย โอ้ เอาจนได้ นี่ครับ โอ้ ไม่ถึงโลแล้วท่านผู้ชมตัวประมาณโลครึ่งโลครับผมเนี่ย โอ้ เล็งเผื่อ โอ้เกือบไม่โดนท่านผู้ชมจัดไปไป มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาหมายนี้กันบ้าง นี่ฮะ รอบที่แล้ว ยิงขาดไปตรงนี้นะผมวันนี้เผื่อมีตัวนะฮะ เลยมาจัด เตรียม <laughs> ลงจัดการเลยไปเดี๋ยวเราลุยกันเลย ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูเลย ถ้ามีตัวเดี๋ยวรู้เรื่อง เรียบร้อยมั้งท่านผู้ชม โดนไหมโดนไหมโดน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 วิ่ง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 เอา เรียบร้อยโอ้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 ย มาใกล้ขนาดนี้ท่านผู้ชม โอ้ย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  เอา จัดหนักจัดหนักวันนี้จัดหนัก เอา เฮ้มาใกล้กระชังเลยท่านผู้ชม โอ้ยไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลยมามามา มา เฮ้ เอา จัด เฮ้ย เฮ้ย มา <laughs> มาใกล้กระชังเลยท่านผู้ชมสุดยอดแล้ว ไหนเหนือย่างเหนือย่าง นี่มาจะเข้ากระชังจัดไปนู่นเข้าเต็มๆท่านผู้ชม นะ เข้าเต็มๆอยู่สาย PE เปลี่ยนใหม่100 ปอนด์ก็ยังไม่ได้ก็ยังไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่นะ <laughs> ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ยังไม่ทะลุเลยท่านผู้ชมขนาดนี้ โอ้โห มา ฮึบ ปลาแรดตัวที่สองท่านผู้ชมโอ้ สวยงามจัด นี่ครับ <laughs> ช่วงหันพอดีเลยท่านผู้ชมนี่โอ้ ช่วงหันพอดีช่วงหันกลับผมใส่เข้าไปเลยนะปังเข้าไป ยังไงท่านผู้ชมแจ๋ว <laughs> สุดยอดสุดยอดเอา ไปเดี๋ยวย้ายหมายกันเลยท่านผู้ชมว่า ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ยิงมันต้องไม่พลาดนะผมนี่ฮะเปลี่ยนลูกดอกใหม่เปลี่ยนยางใหม่ครับผมสวยงามจัดไป ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามา แก้มือหมายนี้มา รอบที่แล้วยิงไม่โดนนะ รอบนี้ขอแก้มือสักทีเถอะ จะมีมาลอยไหม ตรงไหนดีตรงนู้นก็สวยนะท่านผู้ชม ตรงนู้นก็นั่งได้นะ ตรงนี้ก็นั่งได้ ปลาส่วนมากจะอยู่เนี่ยตรงนี้มันจะลึกอะ เรียบร้อยมั้งอย่างนี้ อาจจะเต็ม ชมโอ้ เอ้า ติดอะไรนะ ปลาติดเปล่า เฮ้ยหลุดแล้วโอ้ยยิงไม่โดนอะไรวะ โอ้ ตาย อะไรวะระยะใกล้ยิงไม่โดนเฉยโอ้ย ระยะขนาดนี้ไม่น่ารอด เฮ้ย เฉยเลย ท่านผู้ชมระยะขนาดนี้ยิงไม่โดนเฉยเลย ยิงทีแรกลืมปลด safe โอ้ยลืมปลด safe เลยเสียจังหวะเลยโอ้มัน มันมาข้าง ไม่ค่อย ยิงไม่ค่อยถนัดท่านผู้ชม มันไม่หันไอ้นี่เต็มๆเลยตัวเล็กก็ยังวิ่งอยู่เลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้สุดยอดเลยเอาไปแล้วตรงนี้ย้ายหมายครับ ตัวมันตัวไม่โตฮะตรงนี้ ตัวเมื่อกี้ก็ตัวประมาณตัวไซส์ประมาณโลที่ยิงเมื่อกี้เนี่ยยิงไม่โดนเฉยเลยอะไรผมงงที่ผายเลย อ่ะไปโอเคไปแล้วย้ายหมายอีกหมาย
ครับผมก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานด้วยกันนะ วันนี้ยิงไป4ทีผมยิงพลาดไป1ฮะยิงพลาดครั้งสุดท้ายตัวแรกตัวนี้ครับผมลองชั่งกันดูตัวนี้ น้ำหนักเท่าไหร่ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่7ขีดครับผมตัวนี้ ยังไม่ถึงโลตัวนี้เนี่ย ตัวที่สองนี่ตัวใหญ่ผมตัวนี้ ที่สอง อยู่ที่9ขีดครับผมตัวนี้ ปลาตะเพียนนี่น่าจะได้สักประมาณ ได้ครึ่งโลไหมลองดู เอาปลาตะเพียนตะเพียนครึ่งโลพอดีนี่ฮะ ปลาตะเพียนนี่ยิงได้แบบฟุกมากเลย <laughs> ก็ยิงไกลมากเลยประมาณ 20-30 เมตรเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอด โดนเฉย <laughs> วันหมานผมวันนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ยิงระยะใกล้ๆเลยยิงไม่โดนเฉยเลย <laughs> งงตึ๊บ <laughs> อ่ะก็โอเคผมก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม